30,000แป๊บหนึ่ง ขวดละ50 บาท 20,000 เบียร์ลาวนะ 20,000 กระป๋องละ33 บาทนะไหนลองโฮกาเด้นนี้ โอ้ sorry โฮกาเด้นเท่าไหร่ครับ 35,000 โอเค59 บาท ถูกมากนะครับผมซึ่งมีเบียร์หลายตัวนะครับสาวลาวชอบหนุ่มไทยไหม สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วังเวียง นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ ร้าน MC Market ดูว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่ก็คล้ายๆกับซูเปอร์มาร์เก็ต บ้านเรานะครับผมแต่อาจจะไม่24 ชั่วโมงเหมือน 7-Eleven นะครับผม เขาบอกว่าที่ลาวเนี่ยมีเบียร์เยอะมากแล้วก็ราคาถูกมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขามีอะไรขายกันบ้างตามกันมาเลยครับมีนะครับผมคล้ายๆของไทยนะครับ เบียร์มาดูเบียร์ เดี๋ยวนี้เราจะลองเบียร์ลาว นี่เยอะมาก no price ไม่มีราคาเหรอ ไม่มีราคา ฮะ เอาเขายังไม่ติดแล้วผมรู้ได้ไงว่าราคาเท่าไหร่
อันเบียร์ก้อนใหญ่นะคะ
20,000 เบียร์ลาวนะ 20,000 กระป๋องละ33 บาทนะไหนลองโฮกาเด้นนี้ โอ้ sorry โฮกาเด้นเท่าไหร่ครับ 35,000 โอเค59 บาท ถูกมากนะครับผมซึ่งมีเบียร์หลายตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพาไปทัวร์ก่อนนะมันจะไม่เปิดมีที่ไหนเปิด24 ชั่วโมงไหม ไม่มี โอเคเรียกว่าคล้ายๆกับ เซเว่นบ้านเราบวกกับเฟรชมาร์ท ที่ไว้ซื้อของพวกของ CP Makro อะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็น ไฮเนเก้นกระป๋องละเท่าไหร่ 15,000 15,000 หาร 590 กระป๋องละ25 บาท ที่ไทยเหรอประมาณ 4-50 นะมั้ง ครึ่งๆนะครับผมน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวมาดูน้ำมัน นี่เหรอเกสร อันนี้ถ้าเป็นของไทยผมว่าน่าจะแพงกว่าใช่ไหม น่าจะแพงอันนี้เท่าไหร่ถ้าจำราคาได้บอกด้วยนะวิ่งไปบอกด้วยนะ คือผมอธิบายอย่างนี้ครับ ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าของที่ลาวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะ import มาจากไทยเกือบจะ 100% นะครับผมดูดิ เห็นไหม คือ import มาจากไทยเกือบจะ 100% ซึ่งของที่ import มาจากไทยอะราคาแพงกว่าถามว่าทำไมเบียร์ที่นี่ถึงถูกนะครับผม เมื่อเช้าตอนที่ไกด์พาเรามาต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าเบียร์ที่มีสแตมป์ import มาจากข้างนอกเนี่ย ลาวเนี่ยเขาต้องการให้ในโชว์ใน 30,000 แป๊บหนึ่ง ขวดละ 50 บาท แพงกว่าไหม ไม่แพงไม่ถูกราคาได้กันอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ของนี่เห็นไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะ 100% เป็นของไทยหมดเลย คือ import มาจากไทยนะครับ เพราะที่นี่โรงงานอุตสาหกรรมของเขาไม่ได้เยอะเหมือนของไทยนะครับผมที่เราจะที่เขาจะผลิตเองได้นะครับ แต่พวกเบียร์เนี่ยของเขาเนี่ยถูกจริงนะครับ ของที่มีสแตมป์นะครับผมเบียร์ที่มีสแตมป์เนี่ยเป็นเบียร์ที่ถูกมากนะครับ เขาต้องการที่จะตั้งให้เต็มอย่างนี้ครับ ตั้งให้เต็มแล้วก็เก็บภาษีน้อยนะ โอเค เห็นไหมครับ แต่ความหลากหลายของเขามีเยอะ นี่ของไทยเยอะมากเลยนะ โอเค ของไทยเยอะมาก เห็นไหมขนมก็เป็นขนมไทย เกาหลี 3 ชาติครับผมที่มาที่นี่ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราไปแล้วเราเจอ นั่นก็คือไทย จีน แล้วก็เกาหลีนะครับผม ก็จะมาเที่ยวที่ลาวเยอะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเหล้า เห็นไหมครับ นี่ให้ดูนะว่า รอบๆเนี่ย แค่ไหน โอเค รอบๆเนี่ยคือก็จะเรียกว่าเต็มไปด้วยสินค้าของไทยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหล้ากันบ้าง เหล้านี่นะครับ 35,000 เดี๋ยวดูเขาให้เอากลับไปคนไทยเอากลับไปนะครับ ไม่เกิน 1 ลิตรครึ่งนะ โอเค เดี๋ยวขอดู 35,000 ว่า Regency เหลือเท่าไหร่ ราคาคล้ายๆของไทย ดู Jack Daniel ต้องดูของนอก ต้องดูของนอก 48,000 เอ้ย 480,000 5000 หาร 590 ขวดละ 800 กว่าบาท Jack Daniel อันนี้ได้ 1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท อันนี้ถูกกว่า อะไรนะ แท้ดิ ไปแท้ได้ไง เออ อันนี้แม่งถูก อ่ะ เดี๋ยวมาดู Blue Label Blue Label เนี่ย ที่ไทยนะ ขายอยู่ประมาณ 8,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Blue Label 2.5 ล้านใช่ไหม 2.5 ล้านหาร 590 ขวด 4,000 กว่าบาท ครึ่งครึ่งกับไทย Blue Label ซื้อไปได้ ซื้อไปติดบ้านไปได้นะ ก็ประมาณนี้เอาง่ายๆ สรุปได้อย่างนี้เลยว่าเบียร์หรือว่าเหล้าที่เป็นเหล้ายุโรปเหล้านอกนะครับผม ราคาเนี่ยจะถูกลง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นของไทย ราคาเนี่ยก็จะเสมอกันนะครับผม แล้วก็ของเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในลาวนี่ส่วนใหญ่เป็นของไทยหมดนะครับผมเกือบจะ 100%เอาง่ายๆว่าถ้ามาลาวเบียร์กับเหล้าที่นำมานะครับผมราคาถูกเกือบจะครึ่งครึ่งโอเคครับผมนี่ก็เป็นการรีวิวซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวเราไปซื้อเบียร์ครับ